สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดง ก็สิมายำบักม่วงส้มกินเนาะจ้ะพี่น้อง บักม่วงยายแดงก็ได้ฝานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ บักม่วงส้มๆเนาะค่ะ เครื่องปรุงของยายแดงก็สิมีน้ำปลาแดก พริกป่น ชูรส น้ำตาลทราย แล้วก็ข้าวคั่วเนาะค่ะ ใส่หอมซอยนำเนาะจ้ะพี่น้อง กับถั่วคั่วมันๆเนาะค่ะ ค่ะเราก็มาลงมือยำกันเลยเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่ผงนัวนำเนาะค่ะพี่น้อง ชูรสเนาะจ้ะ บักม่วงมันส้มยายแดงก็สิใส่น้ำตาลทรายนำเนาะค่ะ ข้าวคั่วนำเนาะจ้ะ พริกป่นนำเนาะค่ะพี่น้อง พริกป่นหอมๆ หอมซอยเนาะจ้ะ ค่ะหอมซอย กินหัวหอมกับกระเทียมได้ก็สิป้องกันหวัดนำได้ค่ะพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆเนาะจ้ะ ยายแดงสิใส่จักสามช้อนเนาะค่ะ ชิมแล้วเราค่อยมาเติมใหม่ คลุกไปเลย ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันแล้วยายแดงก็สิชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะจ้ะ โอ้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด ค่ะยายแดงใส่ขูดเอาเนาะจ้ะพี่น้องเข้าเครื่องดีๆเนาะค่ะ นี่ยายแดงก็สิโรยถั่วขั่วลงไปเลยนะจ๊ะ รสชาติมันก็สิเผ็ดส้มนัวแล้วก็มันๆถั่วเนาะค่ะ ค่ะยำบักม่วงส้มๆของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะมากินยำบักม่วงนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดยำบักม่วงไว้ส่ำนี้เนาะค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อจ้ะเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย